เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการรีวิวแบบจัดเต็มของเรื่องดาบพิฆาตอสูร The Movie Infinity Castle หรือปราสาทไร้ขอบเขต part ที่ หนึ่ง ที่มีชื่อตอนว่าการกลับมาของอากาสะแต่ว่าผมอาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะครับอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีผมเนี่ยไม่สามารถจองตั๋ว Day one ได้เนาะบวกกับ Day one เนี่ยมันติดวันแม่ใช่ไหมหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปหาแม่ใช่ไหมครับแต่ไปหาเสาหลักและไปหาเหล่าอสูรกันในโรงภาพยนตร์แต่พอดีผมติดธุระนะครับก็เลยได้ดูอีกทีเนี่ยวันที่ สิบสาม เลยครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมน่าจะปล่อย on air ช่วงราวๆวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยผ่านจากการดูของผมมาแล้วด้วยกันทั้งหมด สอง รอบนะครับรอบแรกผมดูแบบเวอร์ชั่น โฟร์ ดี เอ็กซ์ อันนี้เนี่ยเข้าไปดูแบบเอาอรรถรสอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้สนใจฉากรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเลยก็คือไม่ได้ไปดูแบบนั่งเก็บงานอ่ะเพราะผมอ่ะเห็นมีคนขอมาว่าถ้าแบบพี่ดูเรื่องดาบพิฆาตอสูรไอ The Movie ภาคนี้เสร็จเนี่ยมาทำคลิปข้อมูลเพิ่มเติมให้หน่อยได้ไหมว่าฉากไหนถูกปรับเปลี่ยนไปบ้างฉากไหนที่ถูกเพิ่มเข้ามาและข้อมูลของในเวอร์ชันมังงะกับตัวอนิเมะที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเวลามาสอดใส่ให้ตัวเนื้อเรื่องมันเต็มร้อยอ่ะเราจะได้ข้อมูลแบบไหนที่เป็นแบบของใหม่เข้ามาบ้างเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับคือผมเพิ่งดูไปสองรอบเนาะดูแบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับรอบแรกรอบที่สองเนี่ยดูแบบโรงปกติแล้วก็ตอนเนี้ยผมจองแบบโรง IMAX ไว้แล้วนะครับพอดีเห็นน้องๆของผมที่ไปดูกันอ่ะเขาอวยกันว่าโรง IMAX มันดีมากๆเลยแต่ตอนแรกผมไปดู โฟร์ ดี เอ็กซ์ มาก่อนนะเอาเป็นว่าดูครบสามรอบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดมาให้นะครับเพราะตอนนี้ผมเพิ่งเก็บจากแบบรอบธรรมดาไปแค่รอบเดียวเท่านั้นกลัวจะมีอะไรตกหล่นนะครับเดี๋ยวไปเก็บในเวอร์ชัน IMAX ให้อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันและก่อนไปรับชมคลิปกันอยากเตือนเพื่อนๆไว้สองข้อครับข้อแรกสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ฟังต่อจากนี้ไปเนี่ยมาจากความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับผมไม่รู้ว่าในสายตาเพื่อนๆจะมองว่ามันเป็นอวยเวอร์ไปเลยหรือดูแบบว่ามีอคติทำไมดูตินู่นตินี่อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยครับความชอบใครความชอบมันกับข้อที่สองครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่ามาครับเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยนั่นคือตัวโรงภาพยนตร์ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนไปดูในเวอร์ชันไหนกันมาบ้างแต่ถ้าใครอยากได้ประสบการณ์ที่เหมือนถูกอากาสะกระทืบอยู่ตลอดเวลากูแนะนำ โฟร์ ดี เอ็กซ์ เลยครับคือตอนเข้าไปนั่งอ่ะมันสั่นกึกกึกและฉากต่อสู้มันเยอะถูกป่ะที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในภาคเนี้ยแม่งก็แบบสั่นไม่หยุดเลยโอ้โหยิ่งเฉพาะช่วงต่อสู้กับอากาสะอารมณ์เหมือน feel แบบกูเป็นนักล่าอสูรระดับต่ำที่ถูกอากาสะกระทืบอ่ะเหมือนแบบว่ากูได้ไปช่วยทันจิโร่กับกิยูสู้กับอากาสะยังไงอย่างนั้นเอาว่าถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์แบบนี้แบบว่าคุณไม่ได้เบียวแค่เป็นหนึ่งเดียวกับอนิเมะแนะนำ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับส่วนในเวอร์ชันโรงภาพยนตร์แบบปกติโหอันนี้แอบเสียดายนิดนึงกูไปเจอแบบเสาหลักอย่างรู้เต็มโรงไปหมดเลยไอ้เชี่ยดูดูอยู่มึงจะคุยอะไรกันนักกันหนาวะผมผมอันนี้ผมมองแบบโลกในแง่ดีนะอาจจะเป็นแบบคนพาแฟนมาเออแฟนไม่เคยดูไงก็แบบดูไปเล่าไปอะไรเงี้ยผมแบบไอ้สัตว์ถ้ามึงอยากมาเสาหลักอย่างรู้อ่ะมึงไปอย่างรู้ข้างนอกอย่างเวลาผมทำคลิปอย่างเงี้ยเวลาผมเข้าไปนั่งในโรงภาพยนตร์กูก็ไม่ได้ชวนน้องกูคุยแบบว่าตรงนู้นตรงนี้มันมาจากอนิเมะอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะทุกคนนึกภาพออกป่ะคือแบบโอ้โห กูเจอเสาหลักอย่างรู้เต็มเลย เพราะงั้นสำหรับผมนะรอบที่สองเนี่ยเอ่อใช้คำว่าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ส่วนรอบแรกถ้าถามว่ามันมีคนรู้เรื่องแบบนี้แล้วอยากพูดไหมผมว่าอาจจะมีนะ แต่ว่าเขาพูดไม่ได้ไงเพราะเก้าอี้มันสั่น ถ้าเกิดเขาพูดมันจะแบบเธอเธอเธอจริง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 มันจะเจอนึกออกปะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าสรุปง่ายๆเลยนะครับตัวโรงภาพยนตร์แบบไหนที่ควรไปดูผมแนะนำเป็นโรงแบบพิเศษครับไม่ว่าเป็น IMAX หรือ โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับเรื่องดาบพิฆาตอสูรได้พอสมควรเลย ต่อมานะครับเรื่องเนื้อเรื่องกันบ้าง เนื้อเรื่องเนี่ยเอาจริงๆนะมันค่อนข้างอิงจากตัวมังงะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช้คำว่าเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ดิมันต้องเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเนื้อหาเนี่ยมันอิงจากตัวมังงะหมดเลยไม่ได้มีการตัดฉากจากในเวอร์ชั่นมังงะเลยเว้ยอันนี้เท่าที่ผมสังเกตดูจากทั้งสองรอบนะครับแต่เหมือนจะมีการเพิ่มฉากเข้าไปซะมากกว่านะและถ้าถามว่าออกมาเป็นยังไงผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลยครับจริงๆอยากให้ สิบ นะครับแต่ว่าตามธรรมเนียมของช่องให้ สิบ ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นการอวยเวอร์เกินเอาไป เก้าจุดห้า ก็แล้วกันมันดีขนาดนั้นจริงๆครับผมพูดถึงในส่วนแรกของตัวเนื้อเรื่องก่อนเลยเปิดมาปุ๊บเนี่ยตัวเพลงก็โอเคเลยนะครับเพลงเปิดของวง Aimer ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเรียกว่า Aimer ใช่ไหมจริงๆมันออกเสียงว่า เอเม หรือ เอเม เอเม อะไรประมาณนี้นะครับเพลงเปิดทำออกมาได้ดีครับผมและฉากที่แบบว่าเหล่านักล่าอสูรกำลังตกลงไปในปราสาทไร้ขอบเขตที่เป็นฉากเพิ่มเติมเข้ามาใหม่บางคนเนี่ยเพิ่มฉากแอคชั่นเข้ามาด้วยอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับแล้วก็ point หลักในเรื่องนี้เนี่ยจะมีการต่อสู้ด้วยกันทั้งหมดสามคู่ซึ่งเราสามารถรู้ผลได้เลยภายในภาคนี้นะครับคู่แรกจะเป็นตัวชิโนบุปะทะกับอสูรข้างขึ้นลำดับที่สองโดมะคู่ที่สองจะเป็นตัวเซนอิสึปะทะกับอสูรข้างขึ้นลำดับที่หกไคงาคุที่เป็นอดีตศิษย์พี่ของตัวเองนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับจะเป็นกิยูทันจิโร่ปะทะกับอสูรข้างขึ้นลำดับที่สามอากาสะผมจะเริ่มค่อยๆพูดไปทีละคู่ก็แล้วกันนะครับคู่แรกเป็นชิโนบุกับโดมะใช่ไหมคู่นี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะครับคือการใส่เอฟเฟกต์พิเศษเข้ามาในตอนที่ตัวชิโนบุทำการใช้กระบวนท่าของปราณแมลงครับมันจะเหมือนแบบว่าตัวเธอกลายเป็นแมลงแบบนั้นจริงๆคือฉากต่อสู้ของชิโนบุเนี่ยดีมากใช้คำว่าดีมากแบบมากๆๆกอไก่แม่งล้านตัวเลยนะเว้ยมันเป็นฉากต่อสู้ที่ดีจริงๆนะครับฉาก flashback ก็โอเคเหมือนกันใส่มาได้แบบไม่เว่นเวอร์ใส่มาในช่วงแบบกำลังดีไม่ได้ใส่เข้ามาแล้วเรารู้สึกขัดกับตัวเนื้อเรื่องมากจนเกินไปแต่สิ่งที่ผมรู้สึกขัดใจนิดนึงนะครับจะบอกว่ามันเป็นข้อติไปเลยหรือข้อที่ไม่ชอบไปเลยเนี่ยก็ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้ใช้คำว่าแอบเสียดายก็แล้วกันนั่นคือฉาก flashback หรือบางส่วนที่ทางของตัวเนื้อเรื่องอ่ะต้องการจะดึงให้เศร้าอ่ะผมคิดว่าในตัวอนิเมะดึงได้เศร้าไม่พอเว้ยอันเนี้ยความรู้สึกส่วนตัวผมนะคือมันดูกลมกล่อมแล้วเว้ยแต่มันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปอ่ะผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงดีว่ะแต่เป็นว่าของชิโนบุเนี่ยคู่เนี้ยผมรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่คู่ต่อมาครับคู่เนี้ยผมตั้งใจไปดูเป็นพิเศษตั้งความคาดหวังไว้เลยใช้คำว่าตั้งความคาดหวังนะครับนั่นคือคู่ของเซนอิสึกับไคงาคุ และแม่งก็แบบเหนือเกินความคาดหวังครับ คือมันออกมาดีมากๆนะ ยิ่งเป็นของในโรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ย โอ้โห คู่นี้คือแบบถูกใจผมสุดๆไปเลยนะครับ สำหรับคู่เซนิสึและไคงาคุนะครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ในเวอร์ชั่นต้นฉบับหรือตัวมังงะเนี่ย ได้ airtime ที่น้อยมากๆเลยครับ แต่ว่าในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยจะมีการเพิ่มเติมหลายๆฉากเข้ามานะครับ ให้ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันดูมีความดุเด็ดเผ็ดมันมากยิ่งขึ้น และยิ่งตอนที่ตัวเซนิสึใช้กระบวนท่าที่เจ็ดที่เป็นท่าพิเศษของปราณอัศนีที่ตัวเองเป็นคนคิดค้นขึ้นมา โอ้โห คือแบบอยากให้เพื่อนๆไปดูในโรงภาพยนตร์จริงๆนะเว้ย มันแบบมันดีมากดีแบบดีไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ อาจจะเป็นเพราะกูอวยคู่นี้ด้วยมั้ง และที่สำคัญเลยนะครับ ฉากที่เป็นแบบดึงซีนดราม่าอย่างตอนเซนิสึไปอยู่ในโลกหลังความตายและเจอคุณปู่จิโกโร่อ่ะ อันนี้ก็ทำได้ดีนะ ผมรู้สึกแบบจุกอกอ่ะ น้ำตาเกือบลื้นๆนะครับ ยังไม่ถึงกับไหลก็จริงแต่แบบปกติไม่ค่อยเป็นแบบนี้กับพวกแนวอนิเมะสักเท่าไหร่ เพราะงั้นสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนตัวผมผมใช้คำว่าทำถึงก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่สามที่เป็นเมนหลักของภาคนี้เลยนะครับ ก็ตามชื่อภาคอ่ะ การกลับมาของอากาสะ ก็คือตัวอากาสะต่อสู้กับทันจิโร่แล้วก็กิยูนะครับ ส่วนตัวผมคู่เนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ สนุกมากๆ ฉากเพิ่มเติมเยอะและเป็นฉากเพิ่มเติมที่โดนใจด้วย เพราะบางฉากแม้แต่ตัวอาจารย์โกโตเกะที่เป็นผู้แต่งเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ ยังไม่สามารถใส่เข้าไปในมังงะได้ ต้องใส่มาในฉบับรวมเล่มบ้าง หรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะให้ทางทีมงานนะครับทำการใส่เข้ามาในเวอร์ชันอนิเมะก็คือที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ยแหละ ผมเลยรู้สึกว่าเออคู่ของอากาสะเนี่ยหลายๆอย่างมันค่อนข้างลงตัวนะ แถมพวกฉากย้อนอดีต พวกดึงซีนเศร้าอย่างเงี้ยก็ทำออกมาได้ดีดีกว่าคู่เซนิสึด้วย เพราะงั้นถ้าให้ผมเรียงตามลำดับความชอบจริงนะ ผมชอบคู่ของอากาสะทันจิโร่กิยูรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นคู่เซนิสึไคงาคุ และคู่สุดท้ายจะเป็นชิโนบุแล้วก็โดมะนะครับ แต่ว่าคู่อากาสะทันจิโร่กิยูเนี่ยมีจุดสังเกตอยู่นิดนึงครับ ตอนที่ผมไปดูในเวอร์ชั่นแบบโรงธรรมดานะที่ผมบอกว่าเจอพวกเสาหลักอย่างรู้เนี่ยด้วยที่ว่าผมจองแบบตั๋วนั่งบนสุดไว้เนี่ยมันเลยทำให้ผมอะเห็นมุมมองที่กว้างมากกว่าถูกปะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเห็นครับว่าแบบบางครั้งอะมันมีคนหลับ คือบางทีเราไม่ได้ตั้งใจหันไปเห็นนะแบบเราอยากจะหันขยับตัวนิดนึงเนี่ยผมเห็นมีคนหลับอยู่ประมาณ สามสี่ คนในแถวผมนะ ส่วนแถวหน้าผมเห็นเขานิ่งๆไปไม่รู้ว่าหลับหรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแม่งต้องมีประเด็นพูดคุยกันแน่ๆ ถ้าไม่ในกลุ่มก็ต้องเป็นใครสักคนที่เหมือนตั้งโพสต์ขึ้นมาเพื่ออยากพูดคุย discuss กัน ว่าช่วงคู่ของอากาสะมันย้อนอดีตเยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่การที่คนเราไปหลับในโรงหนังได้มันมักจะมีสาเหตุหลักๆอยู่สองข้อ ข้อแรกก็คือคุณเหนื่อยจากการทำงานมาถูกป่ะ คุณอาจจะเพลียมากๆ เพลียเดินทางหรือเพลียอะไรก็แล้วแต่คุณก็เลยเผลอหลับไป กับอีกข้อนึงคือบางฉากในหนังเนี่ยมันทำให้น่าเบื่อ เราก็เลยรู้สึกว่าจู่ๆแม่งชวนง่วงซะอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไว้พูดคุยกันในอนาคตอีกทีนึงก็แล้วกัน แต่โดยส่วนตัวของผมถ้าถามว่าคิดยังไงย้อนอดีตเยอะไหม มันก็ย้อนเยอะแหละครับ ย้อนเยอะมากๆด้วย ถ้าเทียบกับฉากแอคชั่นของคู่อากาสะเนี่ย ฉากย้อนอดีตแม่งเยอะกว่าเกินครึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้เราพูดคุยกันด้วย fact แบบความจริงเลยนะ คือคุณไปดูยังไงคุณก็ต้องเห็นอะว่าฉากย้อนอดีตมันเยอะแน่ๆ แต่ว่าตัวผมอะก็ได้เตรียมตัวไง เพราะผมอยากไปดูมากๆเลยถูกป่ะ เพราะงั้นผมก็นอนไวเพื่อไปดูรอบเช้าๆจะได้ไม่ต้องเจอเด็กเยอะอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ผมอะไม่มี moment แบบนั้น แต่กลับกันนะครับรุ่นน้องผมนะที่แยกไปดูกันอีกที่หนึ่ง อันนี้น้องผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ตรงอุดรอ่ะ ตอนมันไปดูมันก็บอกว่าขนไปห้าคน ฉากอากาสะเนี่ยหลับสามนะครับตื่นสองก็แสดงว่าเกินครึ่งอะนะอันนี้ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลจริงๆเว้ยแต่แต่แต่ผมก็เจอจุดน่าสนใจบางอย่างที่น่าจะเป็นตัว key หลักหรือคำตอบสำคัญได้เลยครับว่าทำไมใครๆหลายๆคนถึงบอกว่าฉากอากาสะที่เป็นตอนย้อนอดีตมันน่าเบื่อเดี๋ยวไว้เราทำคลิปพูดคุยกันแบบเต็มๆอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับแล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงที่เป็นฉากที่แบกเนื้อเรื่องมากๆในมุมมองของผมนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเข้าไปดูปุ๊บชอบฉากนี้เพราะภาพมันสวยชอบฉากนี้เพราะฉากแอคชั่นมันมันแต่สำหรับผมนะครับสิ่งที่แบบมันตาตรึงใจและทำให้ผมแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้มากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นช่วงท้ายของตัวภาค The Movie นี้นะครับตัวช่วงสุดท้ายเนี่ยผมว่ามันให้ feel เดียวกันกับภาคการสั่งสอนเสาหลักเลยถ้าใครยังจำได้นะครับภาคการสั่งสอนเสาหลักตอนที่เหล่านักล่าอสูรทุกคนถูกนาคิเมะเรียกเข้าไปที่ปราสาทไร้ขอบเขตอะที่มันเป็นเพลงแต่แดดาดาดาตาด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 าคงไม่มีใครกล้าปฏิเสธใช่ไหมครับว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่บิวอัพดีมากและในช่วงจบของ The Movie ภาคปราสาทไร้ขอบเขตมันสามารถทำแบบนั้นได้เว้ยมันเป็นเพลงจบของคุณลิซ่านะครับที่ร้องเพลงเปิดซีซั่นที่หนึ่งของเรื่องดาบพิฆาตอสูรไปอ่ะและในช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงฉากพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาเชื่อผมพูดผมยังขนลุกอยู่เลยอ่ะฉากนี้มันเป็นอะไรที่แบบผมชอบมากๆผมไม่รู้ว่าเพื่อนชอบฉากไหนแต่ฉากนี้ผมให้ The best ที่สุดแล้วครับผมมันเป็นฉากที่ตัวน้องคิริยะแบบวาดร่างเขาเรียกว่าอะไรวะวาดภาพแผนผังของปราสาทไร้ขอบเขตไปแล้วพูดว่ามุซันไม่ว่าแกจะอยู่ที่ไหนพวกเราจะไล่ล่าแกให้ได้ถึงแม้ในช่วงสุดท้ายตัวน้องแม่งจะเอ๋อแดกเพราะนาคิเมะมันทำการสลับตำแหน่งอีกรอบนึงอะนะแต่เข้าใจปะด้วยตัวเพลงกับตัวคำพูดของน้องคริยะบวกเสียงพากย์บวกสีหน้าแววตาอะไรพวกเนี้ยแม่งบิวอัพทำให้แบบว่าเฮ้ยหน่วยพิฆาตอสูรแม่งมีความหวังแล้วว่ะพวกเราต้องไล่ล่าแม่งได้แน่ๆอะไรประมาณนั้นผมคิดว่านะถ้าเพลงแม่งบิวอัพดีอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลยนะไม่ว่าเป็นคู่ชิโนบุปะทะโดมะซิริสึปะทะไคงาคุกิยูทันจิโร่ปะทะอากาสะถ้าแม่งบิวอัพได้แบบนี้จริงๆอ่ะยังไงก็ไม่มีคนบ่นว่าแม่งน่าเบื่อแน่นอนเว้ยเพราะว่าบางช่วงบางตอนอ่ะผมก็ยอมรับจากใจตรงๆมันเอื่อยมันเฉื่อยไปบ้างนะแต่ว่าช่วงสุดท้ายของตอนเนี่ยอวยจริงๆอยากให้ไปดูกันมากๆนะเพราะงั้นเรามาสรุปโดยรวมเลยนะครับอันนี้รีวิวจากทางช่อง Dice Destiny เลยนะผมให้คะแนนดาบพิฆาตอสูรภาค Infinity Castle ปราสาทไร้ขอบเขต part ที่หนึ่งการกลับมาของอากาสะอยู่ที่ เก้าจุดห้า คะแนนเต็มสิบครับดูทั้งสองรอบชอบทั้งสองรอบเลยครับและกำลังจะไปซ้ำอีกหนึ่งรอบในระบบ IMAX นะแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ไปรับชมกันมาแล้วนะครับรู้สึกยังไงกับ The Movie ภาคนี้บ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับแต่ยังไงเพื่อการพูดคุยที่ดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนลองอธิบายเหตุผลให้ผมฟังหน่อยนะครับอยากจะรู้ว่าแบบเอ้ยแต่ละคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่ครับช่องผมนั้น free speech ครับขอเพียงแค่คุณไม่พูดจาหยาบคายก็พอการที่คุณคิดต่างไม่ได้แปลว่าคุณคิดผิดเพราะทุกความคิดมันมีเหตุผล support ในตัวมันเองเสมอนะครับในคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจ้านี่